เอายอดตาลนะครับ นี่ขึ้นตาลนี่ครับ ขึ้นตาล นี่ครับ ผู้ใดบ่เคยเห็นวิธีขึ้นเอาน้ำยอดมะพร้าวนะครับ
ตาล ตาล น้ำตาลมะพร้าว
น้ำตาลมะพร้าวนะครับ นี่ครับ พอจะได้น้ำตาลมะพร้าวนะครับ ขึ้นพระองค์จังซี่ครับ แบบบ้านๆ นะครับ แบบบ้านๆ เลยครับ นี่ นี่ นี่
วิถีชีวิตแม่กลองนะครับ คนแม่กลอง
พ่อค้าด้วย พ่อค้าด้วยนี่ พ่อค้าด้วยนี่ เห็นบ่พ่อค้า ขายให้เขาฟรีนี่ เนี่ย
เดี๋ยวลงมาสิ
เดี๋ยวขายบักหมดนะ
ชำมะเรียง ชำมะเรียง ชำมะเรียง
ลูกหยัง เออ
ชำมะเรียง เอาเบิ่งเอา
นี่ลูกหยัง ลูกชำมะเรียงบ่
ชำมะเรียง
แซ่บบ่ แซ่บบ่ ชำมะเรียง ชำมะเรียง
ชำมะ